อันนี้คือน้องเยลินเหรอ น่ารักจังเลยลูก
ลองเปลี่ยนกันไหม
อย่าละ
จะเกลียดกันไหม
หนูก็เล่นรอพี่ปิมอยู่นะ นี่ช่อง TikTok หนู เยลินปาร์ค045อันนี้เป็นข้อความจากน้องเยลินส่งมาครับ ผมกดเข้า Free Fire เนี่ยกะว่าอาจจะเจอน้องหรือไม่เจอก็ตั้งใจจะถ่ายคลิปอยู่แล้วนะครับ น้องให้ช่อง TikTok มาด้วย เยลินปาร์ค045เดี๋ยวผมเข้า TikTok แป๊บนึง อันนี้คือน้องเยลินเหรอ อันนี้น้องเยลินเหรอเนี่ย น่ารักจังเลยลูก
ลองเปลี่ยนกันไหม
อย่าละ
จะเกลียดกันไหมถ้าฉันทำสิ่งที่ ลองเปลี่ยนกันไหมถ้าฉันจะเกลียดกันไหม
เด็กคนนี้มันแสบ เจ้าเยลินตัวแสบ คือสำหรับผมอะผมมองเยลินพูดตรงๆเลยนะมองเป็นลูกเลย <laughs> คือผมกับน้องเนี่ยนะครับโอ้ยห่างกันเยอะมากคือผมสามารถแบบเป็นรุ่นพ่อเขาได้เลยนะครับเพราะว่า อันนี้คุณแม่เหรอ อันนี้คือคุณแม่เหรอ คือผมกับคุณแม่น้องเยลินเนี่ยอายุใกล้กันเลยคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแบบเป็นรุ่นพ่อน้องเลยนะและเรามาเจอกันในเกมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักจังเลยลูกอ่ะ พี่พิมพ์กด follow นะ ไอเด็กคนนี้มันน่ารักจังเลยเว้ย ผม อึ้ง ผมกำลังอึ้งอยู่โอ้โหในคอมเมนต์น้องเยลินพี่ปิมคิดแล้วทำไมพวกมึงรู้วะ ทำไมพวกมึงใช่เยลินที่เล่นกับพี่ปิมไหมคะใช่ค่ะโอ้โหคนแท็กผมเพียบโคตรเยอะ ลูกครับเยลินเนี่ยลูกผมเลยนะครับโอ้ยแล้วหนูออนไหมลูกโอ้ยเนาะโอ้พี่หมาไม่เคยจะทำเลยเยลินลูก ว้ย ต้องน่ารักด้วยนะถ้าไป follow ถ้าไปติดตามน้องเนี่ยนะครับห้ามพูดจาไม่ดีใส่น้องห้ามหยาบคายใส่น้องนะครับลูกผมนะผมหวงลูกผมมาก <laughs> นะโอ้ ไม่ได้เล่นด้วยอีกแล้วจะพยายามนะคุณผู้ชมผมจะพยายาม on คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องอะ on กี่โมงแต่ผมจะพยายาม on ตลอดหวังว่าจะได้เจอน้องเชิญน้องมาเล่นด้วยกันถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากท่านผู้ชมนะครับโอ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหชุดมันเท่ว่ะคุณผู้ชมแอบตึงโอ้โหแต่ผมแม่งมีแบบผมมีไปแล้วเกินครึ่งอะนะครับอ๋อก่อนหน้านี้มันเป็นชุดนี้ไงเราเคยมีกันแล้วชุดนี้จำได้ป่ะโอ้โหแต่อันนี้ก็น่าเก็บนะคุณผู้ชมนะหมุนหน่อยนะครับ อุ้ยแป๊บนึงนะ ผมเคยสัญญากับเยลินไว้ ถ้าน้องเยลินตอบผมผมจะจัดไอ้ไหนนะอันไหนนะผมจะจัดอันไหนให้นะไอ้ชุดนี้ใช่ไหมใช่ไหมไอ้ชุดนี้อ๋ออยู่ในนี้ได้3เม็ดกุยจีแล้วก็เป็นปืน4เม็ดกุยจีและคนอย่างไอ้ปิมอ่ะ คนจริง คัดลอก UID เดี๋ยวบอกให้ The Hunt Shop เติมให้น้องเยลินเลยครับเติม Free Fire หน่อยครับ อันนี้ UID ครับของลูกสาว <laughs> จัดสัญญาแล้วคนอย่างผมเนี่ยรักษาคำพูดนะสัญญาต้องเป็นสัญญานะครับผมเดี๋ยวดูว่า The Hunt Shop จะเติมเสร็จเมื่อไหร่นะครับมาเรามาหมุนของเราต่อดีกว่านะครับผมได้31ต้องใช้กี่อันแรกอะ ตอนนี้มีอยู่62แล้วนะครับใช้ อ๋อต้องเป็นอันนี้กูตกใจเลย <laughs> นึกว่าใช้แค่5อันโอ้โหบ้าวิธีการแรกเนี่ย50อันนี้คืออะไรอะสแตมป์นะครับผมจะได้อันนี้1อันนะครับโอเคมาเผื่อมันจะลงอันนี้ไง นี่ไงได้มาก่อนเลย2อันเลยเหรอเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอย่างนี้เฟี้ยวเลย โหได้กางเกงว่ะ ถ้าผมแลกเลยเนี่ย ก็จะเท่ากับ4นะครับผมยังขาดอยู่อีก1อยู่ดีนะครับหมุนเลย โอเคไม่ได้งั้นผมแลกเลยนะครับจัดเลย เฮ้ยชุดมันเท่อยู่คุณผู้ชมมันได้เรื่องชุดมันได้เรื่องอยู่เด้อแล้วผมใส่เลยนะครับหูทรงผมแบบปิดปาดมากแต่พอเอาไปใส่หน้าพี่โดนะเดี๋ยวมึงดูหน้าพี่โดกูนะเฮ้ยได้ เฮ้ยทรงนี้พี่โดได้เลยว่ะปกติเนี่ยชุดใส่กับพี่โดไม่ค่อยคือชุดนี้ก็คืออะไรอะ <laughs> add ไลน์ไป The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆนะครับโอ้ยผมอยากเล่นกับลูกผมจังเลยอะทำไงดีอะ ผมอยากเล่นกับลูกผมอะ โอ้อันนี้เข้าไหมคุณผู้ชมมันดูนี่ไปเนาะ โอ้แต่อันนี้เฟี้ยวอันนี้ใส่กับชุดอะไรก็เข้าสังเกตคือถ้าใครไม่มีนี่ถือว่าพลาดนะครับแต่ว่ามันจะวุ่นวายตอนวิ่งอัน นั้นเยอะ แต่มันจะขยุกขยุยตอนวิ่งหน่อยคุณผู้ชมตอนวิ่งมันน่ารำคาญหน่อยนะครับขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธถืออะไรละกันต้องเป็นอาวุธที่มันเข้ากับชุดหน่อยชุดมันสีแดงๆไหมคุณผู้ชมมันต้องเป็นปืนแนวๆนี้ไหมปืนแดงๆอะไรอย่างงี้ปะมันต้องเป็นแนวๆเนี้ยปืนแดงๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้เข้ากับชุดใช่ปะแต่ชุดมันสวยเหมือนกันนะเอาจริงๆมันมีเอฟเฟกต์แบบว่าโผล่มาด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยดูสวยดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยน้องๆบอกว่าพี่ปิมต้องแบบยิงบอทอะพี่ปิมต้องยิงบอทไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ rank Gold ปะประมาณ rank Gold เนี่ย พี่ปิมก็จะเริ่มเจอคนมากขึ้นและอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมไปนั่งเล่นนะครับผมถ้ามาถ่ายคลิปมันคงนานนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเล่น 4-4 กันก่อนดีกว่าตอนนี้ผมรอ The Hunt Shop ตอบอยู่นะครับ The Hunt Shop บอกว่าจัดไปครับ รอเลยเดี๋ยวถ้าพี่เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะส่งข้อความไปบอกหนูด้วยนะลูกเผื่อหนูไม่ได้สังเกตเพชรไง แต่พี่อยากเล่นกับหนูอะลูก มันเขี้ยวอย่างที่บอกครับใน Free Fire ก็มีทั้งเด็กที่แบบน่ารักแบบเยลินนะครับแล้วก็นั่นแหละ <laughs> มีที่เกรียนคือผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วนะ แบบเยลินเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเจอคนเดียวฮะ <laughs> คือเจอแบบน้องเยลินคนเดียวเลยอะแล้วหลังจากนั้น กูก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะฮะแบบที่มึงเห็นกันนั่นแหละ ว้าว เช็ดแค่ ไม่โคตรคม เนี่ยเพื่อนล่วงไปแล้วนะ เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ เอ็งเป็นใครวะเนี่ยแม่งเม็ดเดียวไม่ให้ผมเม็ดเดียว มาแล้วโถมแล้วโดนโถมแล้ว อุ้ยผมวิ่ง หลังมาหลังเข้าอย่าเพิ่งสามหลัง เพียบเลยครับตอนนี้ล้อมบ้านแล้วครับ 1-3ไม่น่าไหวฮะ โอ้โหแบบเพื่อนๆว่าไม่เก็บมันฝีมือหรือว่ามันฟุก เอาในมุมคนดูเลยคอมเมนต์บอกกันตรงนี้เลย เชี่ยแม่งแบบเวอร์จัดเลยอ่ะเอาหน่อยเปมน้องเยลินมาดูเนี่ยน้องจะได้รู้สึกแบบเฮ้ย พี่ปิมเขาแบกเราได้เด้อ แล้วมีนักร้องอะ มาละ ลวกหุ้ย เติมเลือดก่อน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  เฮ้ยโอ้โห
Kill. Triple kill.
ทำไมมันตึงจังอ่ะฝั่งนู้นโคตรตึงโคตรเวอร์โคตรอันตรายตึงจัดอะฝั่งนู้นนะตึงเกินไป ไอ้หนุ่มร้องเพลงหน่อยดิพี่ได้มีกำลังใจในการเล่น 2-0 แล้วนะทำเป็นเล่นไปนะปิมนะขวา ด้านหน้าเลยปะ อยู่ไหนวะ ไอ้พวกนี้แม่งเล่นเหลี่ยม ซ้ำเลยครับ อุ้ยหูยเพื่อนมาช่วยโอ้โหยโอ้โหย ฮ่า เพื่อนโดน โอ้โหมันอยู่บนหัว ทำเล มันดีกว่าโคตรตึงอ่ะไอ้หนุ่มต้องเอาแล้วหนุ่มอย่าวิ่งอย่างนั้นสิลูกมันช้าลูกโอ้ยหนูจ๋า โอ้ย 2-2ต้องออกไปเอาแล้วลูกเหลือตัวเดียว สวย
Kill.
นั่งไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้องไม่พลาดนะลูกเฮ้ยเหมือนฝั่งผมมันเน็ตหลุดไปคนนึงป่ะนั่นอ่ะไอ้หนูเอาดีๆลูกพี่เชียร์อยู่นะนั่งไงนะหนูขวาลูกขวาหนูเห็นขวาไหมลูกขวาลูก ขวาลูกขวา ลูกขวาเปิดไมค์ลูกขวาเอาไม้เอา ขวาลูกขวาลูกขวาขวาถูกต้องลูก อันนี้เดียวลูกนิดเดียว คือผมไม่อยากเปิดไมค์เพราะผมเสียงดังไงกลัวน้องตกใจฮะ โอ้โหยิงไม่โดน สวย กดไว้ มาสิ มาสิใจเย็นนะหนูใจเย็นลูกหนูใจเย็นนะลูกนะ พี่บอกให้หนูใจเย็นๆนะลูกนะ โอ้โหลูกหนูจะรีบไปไหนลูก
อย่าแพ้เพื่อนอย่าแพ้ไป
โอ้โหอย่าแพ้ดูมันหูดูมันกดดันผมอีกอย่าเพิ่งแพ้อะไรล่ะมึงตายกันหมดแล้วนี่โอ้โหนี่ไงหนึ่งตัวเบ้อเร่อ
เพื่อนยิงผมมาเพื่อน
โอ้โห ต้องเอาตรงนี้ก่อน โอ้โหหล่นหล่น
บอกแล้วข้างหลัง
หล่นโอ้หล่ โอ้ปิมหล่นโอ้ยแม่งหล่น โอ้ยไม่น่าแพ้ โอ้ยหล่นหล่นโอ้ยขอโทษหล่น โอ้ damage 600เขาทำอะไรวะ โอ้ยหล่นหล่นเมื่อกี้ผมควรที่จะเล่นดีกว่านี้ควรไปได้ไกลมากกว่านี้หล่นโอ้ยหล่นหล่น ขอโทษคุณผู้ชมขอโทษเรียบร้อยตอนนี้ The Hunt Shop ทักมาบอกแล้วนะครับว่าเติมเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ขออนุญาตส่งไปบอกน้องเยลินก่อนนะ เยลินพี่ปิมเติมเงินให้เอาไปช้อปปิ้งชุดแครอทนะ ส่ง เดี๋ยวนี้ก็คุยกันทางจดหมายนะ เอาต่อ มาแมตช์ที่สองเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเติมไปน่าจะประมาณ 5,000 เพชรนะครับผมก็หวังว่าน้องน่าจะใช้หมดอยู่นะครับใช้ไม่หมดก็เก็บไว้นะเผื่ออยากได้อะไรแต่ถ้า 5,000 เพชรแล้วยังไม่ได้ชุดแครอทก็ขอเงินแม่เติมอีก <laughs> และที่สำคัญต้องเติม The Hunt Shop ด้วย โอ้โหโอ้โหดูดิคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยมันเป็นงานว่ะเฮ้ยหนูอย่าเพิ่งรีบวิ่งไปลูกมันเป็นงานมันเป็นงานไอ้ตี้นี้มันเป็นงานหนู หนูเดี๋ยวตายลูก โอ้ออกไปช่วยเพื่อนแล้วครับ เฮ้ยหลังโอ้โห สวยครับ อ้อมเลยผมอ้อมเลย อุ้ย เรียบร้อย สามก่อน โอ้กินตายโอ้แม่งอย่างตึงอ่ะคุณผู้ชม ล่วง โอ้โห1-1ว่ะคุณผู้ชม อุ้ยเข้าหัว ดึงเพื่อนก่อนครับจะได้มีพักผู้เพิ่ม สวยเพื่อนเพื่อนลุกขึ้นมาแล้วเพื่อนพันยา อยู่นี่กูอยู่นี่ อยู่นี่กูอยู่นี่อุ้ยมีตัวเหรอเนี่ย ผมลงไม่ได้ผมลงไม่ได้ โอ้ยโอ้ยตึงตึงจัดตึงจัดว้าวตึงจัดตึงจัด เฮ้ยเกมค้าง ฮัลโหล เกมค้างเอ้า Free Fire ค้างฮัลโหล เกมค้างเข้าใหม่เอ้าเกมค้าง เกมค้าง กำลังตึงตึง กำลังตึงตึงเกมค้าง ขอโทษคุณผู้ชมเป็นอะไรไม่รู้ ค้างไปเลยเข้าไม่ได้ด้วยทำไมอ่ะโอ้โห พอเชื่อมเกมมากลับมาอยู่ในสภาพนี้เลยคุณผู้ชมเราต้องรีบช่วยทีมได้แล้วนะครับเพราะว่าเราหลุดไปหลายเกมมากนะครับให้เพื่อนแบกมาเยอะแล้วคุณผู้ชม เดินสี่เลยยังไงก็เฟี้ยวไปเหรอเฮ้ยไปคือขอบแล้วนะไปก็ไปครับตามเพื่อนไปคือขอบไปนะเพื่อนมันขอบวงแล้วนะไม่รู้ว่าผมตามเพื่อนอ่ะ เพื่อนว่าไงผมว่างั้นอ่ะโอ้โหนี่ไงตามเพื่อนไหมล่ะมึง จะตุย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  จะตุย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  กูจะตาย โอ้โหโดนโดนโดนโอ้โหโอ้โหโดนหนักโดนซุนโอ้โหแม่งอยู่บนหลังคาหมดเลยโอ้โห อย่าโผล่ไป บอกว่าอย่าโผล่ไปเดี๋ยวโอ้โหกูเชื่อเพื่อนกูเลย โอ้โหจะรีบไปไหนไม่ได้เลยครับอย่างนี้ตอนนี้น่าจะแพ้ครับต้องรอเขาลงมาอยู่บนหลังคากันหมดเลยผมว่ายิงไม่ได้ครับปืนผมระยะใกล้ อุ้ยโอ้โห ล่วงไปหนึ่งโอ้โห1-3จริงปะเนี่ย2-3 2-3ปิม ล่วง ล่วงอีกตัวอยู่ไหน ล่วงเฮ้ย ล่วงล่วงหมด อ๋อมีฉีดยามีฉีดยาว้าว ก็ยังพอเข้ามาช่วยสถานการณ์ในทีมได้ damage ผมต้องโคตรน้อยผมหลุดไป4เกมอ่ะ4เกมอ่ะคุณผู้ชมไอ้3ดิผู้ damage ผมยังเยอะอยู่เนี่ย ถือว่าใช้ได้ PRIMKUNG ถือว่าใช้ได้อุ้ย เพิ่งมาเห็นข้อความใน TikTok คุณผู้ชมน้องเยลินทักมาพี่ปิมหนูเยลินเองนะแล้วก็ มีรูปแมวอ่ะเห็นในรูป <laughs> ผมเลยตอบกลับไปว่าไงตัวแสบเอาได้คุยกันแล้ว <laughs> ผมจะพยายามเข้ามาเจอน้องให้ได้พยายามเข้ามาเจอพยายามถ่ายคลิปให้ได้นะคุณผู้ชมนะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับผมฝากแค่นี้คือถ้าเข้าไป follow เข้าไปติดตามน้องอย่าคอมเมนต์อะไรหรืออย่าไปพูดจาอะไรที่แบบไม่น่ารักแล้วก็ดูหยาบคายสำหรับน้องนะครับอันนี้ขอแบบขอจริงๆผมไม่อยากให้คนที่มาเล่นกับเราแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โห นี่เหรอคนที่ติดตามพี่ปิมอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นคือขอร้องละกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่ชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สามารถกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไป